เชิญกูว่าเป็นโยะก็คงแบบเชิญ คือถ้าจะปรับให้มึงคนเดียวอ่ะเออมันไม่ได้ปะ
เอออะไรวะอีหยังวะคือแบบอะ อะไรอะคือแบบอ่านแล้วก็เอ๊ะ เหมือนเด็กงองแงอะ
ก็ปกตินี้ เป็นไงเพชรติดกูน่ารักไหมเพื่อน
น่ารัก
แม่งหน้าชันลอยมาเลย
<laughs>
ไปลบเจมส์ปิ้ว
<gasps>
There's plenty of me to go around.
ปั๊มยาสองขวดไปเลยเมื่อกี้ โดนตั้งแต่หัววันเลยนะ
คืนวันใหม่แล้วมั้ง
I should get a suit.
ไม่ กูจะฟาร์มสอง stack
ผมน่ะไม่ใช่ support ก็จริงมีเนี่ยให้ AC หรอ
This is kind of
มานี่ เป็นการฟาร์มที่กูสบายใจสุดละ ยังไงก็เกิด พูดเลย
อืม
ยังไงก็เกิดหมายถึง passive อะยังไงก็ได้เกิด
เออ
บ้า เนี่ยนัตตี้เหรอออกจากฟาร์มไวเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยป่าเขาอยู่บนเว้ย ไม่ใช่ป่านี่หว่าท็อป
Let's bounce.
สงสัยเจอทำนั้นป่าช่วงนี้บ่อยเกิน
เฮ้ย ถอยเว้ย ถอยเว้ย ถอยเว้ย
อยู่บนจริง
Put some spin on it.
เขาเป็นใครสัก AD ผมเป็นใครสักเวทเราต่างกัน
เออเขาก็แค่ออกลองซอสมาหรือเปล่า
โหเชื่อกูดิ
ไม่อะไม่เชื่อเดี๋ยวเขาก็ออกเพีย
Fighting is in my blood. I mean,
เซตสู้วิกเตอร์ไม่ได้เหรอวะ
ใครสัก AD สมัยก่อนเขาก็ออกมาลามุนเนะเปล่า
ว้า เซซูวิกเตอร์ไม่ได้คือเลิกเล่นเกมนี้ลบเกมนี้ทิ้งไปเถอะนะก็ร้องอ่ะ
ใช่สู้ไม่ได้
ที่ตายนี่คือไม่ได้ได้นะบอกเลย
I'm not as squishy as I
โดนเลเซอร์ทีหนึ่ง
ไอ้วะ แต่เซตฝั่งเราก็จะกลายอย่างเงี้ยตลอดเพื่อ
ตอนกลางวัน
It's on someone your own side.
ไปเล่น ผมไปก่อนนะครับติดงานกดออกเลย
เฮ้ยว้าว
คือแบบ ไม่ได้เจอมานานนะคนอย่างเงี้ย
งาน งานสำคัญไง
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยทีหลังติดงานก็อย่ามาเล่น
Why, thanks.
งานมันได้เงินแต่เล่นเกมไม่ได้เงิน
เล่นในเวลางานอ่ะ
เวลาเรียนอย่างเงี้ยอย่าเล่นเกม you know
งั้นมึงบอกตัวเองเหรอเพื่อน ลองดูได้ปะลองดูได้ปะ
อ้าวเหรอ dictionary
ไม่ได้ ได้ก็ได้ มึงมานี่โป๊ะ passive โอเค
โป๊ะ อ่า โอเคตรงไหน
ใครสะไม่ตายอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเฮีย
ไม่ได้แล้วอันเนี้ยไม่ได้แล้ว
ก็ได้อยู่
I never skip breakfast.
<laughs>
ไม่โอเคนะ
เฮ้ยแต่ AD เขาต้องกลับบ้านเลยนะเว้ย เอาไม่
แม่ไม่ได้กลับ
ไม่กลับ
แต่มันโลอ่ะคุ้มค่าไม่เป็นไรหรอก
I could really use a snack right now.
อ๋อ
สวย นี่เห็นป่ะเพราะว่าเลือด
ก็ได้อยู่
ADC มันโลอ่ะเลยทำให้พวกมึงกล้าเข้าไง
เพราะว่าภัยเขาหิว
เออใครเขาหิวแหละ
เออมันก็ใช่เลยเอดีเขาโลไงมันเลยเข้าไม่ได้
เออ
เราอยากฟังเสียงคอรัสเพราะๆเพราะฉะนั้นก็ได้คิวอะให้เราเถอะ
ฮะ
คือ skin นี้เป็นไอคิวมันได้เสียง นั่นแหละ
อ๋อ
เปิด YouTube แล้วกันนะเจมส์
เสียง เออ
Back off.
เสียงแบบ epic
ออเคสตราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แพ็ค มันต้องมี อะไรที่แบบได้เตรียมตัวง่ายๆมาบ้างแหละใช่ไหม
จะมีเหรอวะ
เออ
There's plenty of me to go around.
ก็ใช้อยู่บ้าง
เห็นป่ะเจมส์เขามา AD เหอะ
ไอ้นี้ตรงไหนเขียนเฮียไหม
เห็นเดิร์กมะ
เขาออกมาให้มันแบบ up level ได้ไง
แค่นี้มันอัพไปได้
ก็ออกไว้ก่อนอ่ะออกไว้ก่อนก็ไม่เสียหายมันก็แรงเหมือนกันอ่ะ
Yes แม่
ติดขนาดนี้
Let's bounce.
ตอนนี้มาโดนเกนชินดูดเวลาว่ะทั้งที่แบบงานก็เยอะเหลือเกิน โอ้ไพสกิเลเจนดารี่หรือเปล่านะไม่เห็นมีอะไรตามหลังมันแล้วเลย
เชี่ยอันนี้คือการเหยียดหยามแบบรูปแบบใหม่เหรอ
อืมใช่ละ
มึงด่าว่าจนเลยก็ได้ขนาดเนี้ย
เออ
เฮ้ย mythic มันใช้ดวงเถอะ
ดวงอ่ะมันมา
Someone's about to get
ได้ดีเพราะกระเป๋าใหญ่เหอะ
เออ
แบบก็ไม่ได้เติมเกมนี้เยอะเปล่าอ่ะ
ช่วย ลงมาช่วยมังกรนะวะ ไอ้เหี้ยแม่งรู้
โอ้
โอ้
คือถ้ามันอยู่กับไลออดแล้วมันเช็คได้ว่ามึงเติมไปเท่าไหร่นะ
Why, thanks.
กูจะให้มึงเปิดไอ้เหี้ย นี่ไม่ได้เขี่ยเยอะ
ไป โอเค
ไปหนีง่ายเหลือเกินนะ
ตีซินเอาปูไปแล้วว่ามือ มันอยากแดกเพราะมึงเอาจริงจังนะ
ให้ จะเข้าไป เช็ค
Never skip breakfast.
ไปเช็คไหมล่ะ
I could really use a snack right now.
มึง skin นี้มัน nerf อย่างหนึ่งอะ skin กูอะ
นะแหละ
Mom always said I
กู
ครับ
โน่ส skin เน้นตูดแล้ว skin แรกคือ skin อะไร สวยละ
รอดไหม
รอดครับ
รอ
How's it going?
skin Cyber Angel หรือเปล่า
อยากสน
ตูดนี่แบบเน้นๆเลย skin นั้นอะ
อยากสนไหม
เอ้ย skin default ก็หนักอยู่นะ
กูแตก
ไม่สวยละ
กูว่ากูแตก
Everybody's a critic.
อย่างวะ ไมเฟนว่าไง
ไพ่คนนี้เขาเล่นเป็นมิดมากเลยอะ
ว่า
ได้ไหม
โอ้ฝันออก
ไม่ได้ นอตตี้กูตันได้แล้วนอตตี้ เออ
และ
ฆ่ามันเออ
โอ้
อย่างน้อยที่ยังฆ่ามันได้ขอบคุณมาก
ถ้าไม่มีฮิววันนั้นนะ นี่ฆ่าได้แล้ว
เออไม่อย่างงี้ต้องด่าก่อน
นี่
There's plenty of me to go around.
ถึงจะ สำนึก สำนึกอะไรวะ พรุ่งนี้มัน April Fool นี่ว่ะ
ขอให้ตารางสอนของกูวันพรุ่งนี้เป็น April Fool ด้วยได้ปะ
ไม่น่าได้
พรุ่งนี้ April Fool แต่ว่าการที่กูต้องมานั่งท่องบทสวดมนต์เนี้ยมันไม่ใช่ฟูเลยมันเป็นความจริงมัน fact มาก
ไม่ก็ฟูอยู่
ๆมาช่วยหน่อยได้ปะ
คือฟูเลยอะ
ช่วยมังกรได้ปะ
ฟูไปด้วยความรู้
ฟูที่ไม่ได้แปลว่าเต็มอ่ะฟูที่แบบ
เฮ้ย
O O L อ่ะ
เฮ้ย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ หรือว่าอยากได้ เหี้ยโดนแล้วนะ
เออ
ลาเบิด
เฮ้ย
เออ
นั่นแน่
เอามังกรเอามังกรเอามังกร เยสแม่ ถอยเลย ถอยเลย
อ่า
เจ็บ เจ็บเหลือเกิน
เอาแล้วเฮียเซตกูเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวิกเตอร์นัตตี้สวนเร็ว
เอือ อันนี้บิ้วมา ไม่หรอกเออเพื่อนกูคิดมาดีแล้วใช่ไหม ไม่ได้แบบอยากให้กูตายอะไรหรอกใช่ไหม
อะไร
คือแบบยังไงมันก็ตายใช่ไหม
อ้าวถ้าไม่ส่วนเมื่อกี้วิกเตอร์มันก็ไม่ตายเปล่าวะ
เออใช่ไหมยังไงก็ตายอยู่ดีใช่ไหมเออเพื่อนกูไม่ต้มกันหรอกว่าแบบ บิ้วกันเออ
ให้ตายเถอะ
ยังไงกูก็อุตส่าห์จะไม่ไปช่วย ก็ยังจะแตะ
แบบช่วงนี้มันร้อนแล้วแบบ บางทีก็แบบ ช่วงนี้ หลังจากไปมอนี่ อยู่ๆก็ปวดขมับขึ้นมา ร้อนเกินอ่ะ
ลองหาอะไรมาคาดหัวดิ
ปัดเก้าเนี่ย
แล้วก็ยังได้ป้มก่อนข้าวหัวหาย
ทำไมตีไม่ได้โอ๊ย
สวย
ผัดกันเยอะโอ้ มาบ่อยนะลี่ซินอ่ะ
ถอย ถอยได้ถอยนะ
บ่อยเกิน อ่ะยังอยู่ยังอยู่
เจมีสแกนมะสแกนให้หน่อย กูขอโทษเจมส์ มาตี้ต่อแล้วเปล่า
ต้องได้แล้ว
สวยนัตตี้
ไม่สวยต้องสละเพื่อนนี่แหละ
กูขอโทษนะเจมส์
อืม
เพื่อนเขายอมสละเชื่อกูดิ
ยังดีนะสตันเรามาโดนสองตัวน่ะ
หมายถึงว่า
เฮ้ยเฮ้ยข้างบน
มาถึงข้างบนกับตรงกลางอ่ะ
ข้างกลาง
เออ
มึงค้างให้ครบด้วย
วิกเตอร์มันแรงจัดเลย
I may beg, but
ไอ้ที่มันวิ่งไวจังอะ
เออต้องพุ่งมาแล้วจังหวะเนี้ยไม่มี
พุ่งมานัตตี้พุ่งมาเร็วกูจะตาย
ไม่มี
please สวย ขอบคุณสำหรับตังค์นะเจมส์
จะฆ่าตัวเดียวไม่เสี่ยงอะไรไหม
Another day on the job.
มี
อุ้ย
ไอรอเหรอ
ตัวนี้กูไม่เอา ชิปหายกูจะแตกไหมเนี่ย ใครอยู่นี่ ไพอันติไพอันติเราไพอันติเรา กูมีร่างทองอยู่ในมือแล้วเนี่ย
Plenty made that map.
ผิดภัยไม่ใช่ภัยนี้
อ๋อขอโทษ นัตตี้มึงเอาเลสเอาไปเลยนะ
เฮ้ย
ที่กูไม่มีเลือดอะปล่อยปล่อยปล่อยได้ไหมปล่อยเถอะปล่อยเถอะกูไม่มีเลือดไม่มีสมัยด้วย
มังกร
มันจะ contest จริงเหรอ
โอ้
ลัคกี้ช็อตหรือเปล่า
I should get a suit.
ไม่ได้
นั่นแหละเพื่อน ปล่อยเถอะ
นะคะคือไอ้แมปเนี้ย
ค้างเหมือนกัน ค้าง
เปลี่ยนแมปนี้ทีนี่คือแบบ
ค้าง ค้าง
กระตุกจะจัด
โอเค
เออเขากระตุกเลย
นัตตี้มึงเล่นอะไรเนี่ย
แต่ก่อนไม่เป็นนะ
เล่นเวท
เล่นเวทเอาไปเลยเอาเวลไป
เห็นไหมเล่นเวท
สัญญา
ขึ้นแบบกูนี่อัพไวกว่าตั้งเยอะ
ตายเหรอ
Put some spring in your step.
เฮ้ยเฮ้ยลีซิน หรือใครก็ไม่รู้ ใช่ลีซิน
ลี
อ่าเข้าไหม
ใครสั่งไหมใครสั่งไหมใครสั่งไหม
วิกเตอร์อะ
ไม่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 เอาก็ได้
ถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย ใครสั่งมาอยู่หน้าพวกมึงเลยเพื่อนไป
This is
และไอ้เพื่อนเขาก็ไม่มาซ้อน
เขาซ้อนนะแต่เขาซ้อนคนละฝั่ง อย่างนี้แอร์ท็อกซูทันโดไม่ได้ละ
Why, thanks. I do work out.
อะไรนะ
ไงนะ
มาคำพูดแล้วกัน
เหมือนแบบได้ยินนะเมื่อกี้เหมือนโดนเหยียดหยาม
ไอ้เหี้ย
I'm done being.
มึงทำให้กูขาย <laughs>
โอ้โห โอ้
ไอ้น็อต
แตก
เกมเราโอ้โหสวยสวยจัด
แปลกแปลก แปลกแปลก
จังหวะเมื่อกี้นี่มันอะไรอะ
มึง โคตรซิทคอมเลยไอ้เหี้ย
แกทำให้ฉันลืมเย่
เตะออกแล้วก็แบบ ดึงอีกคนเข้ามา
I really use a snack.
ว้าว
ไม่ถึง
โอ้ตรงนู้น
ไม่เข้าไม่เป็น
เยี่ยมไปเลย อ๋อ
ไอ้เหี้ยสี่ตัวกระโดดเข้าไปเฉยไอ้สัตว์มึงเป็นใครเนี่ย บอลลอนเหรอ
เดี๋ยวมันจะบอกว่าที่จริงอ่ะกูเป็นซูเปอร์แมนแต่ว่าเขาอ่ะมีคลิปต้นไหน
ดีนะมันดึงไม่โดนเมื่อกี้
โอ้โห เออกูตายให้ก็ได้เฮีย
เรา คนบอกจะเข้าอ่ะ
เหมือนจะต้องปล่อยอีกตัว ไม่เอาไอ้เฮีย มึงไม่ไหวหรอกเพื่อน
อ่า
ถอยมานอตตี้ กูมะ
ไปเลย
Day on the job.
ขอบคุณมาก
ไปช่วยมันเลยน่ะ
กูไม่ช่วยนะนอตตี้ ถอยมาถอยมา
ตีว่ะ
ตีบอลลอนตีบอลลอน
กำลังไปไม่ทันละ แคนเซิลไม่ได้เลยอ่ะ
แอดถึงไม่ไปตีตัวข้างใน
ใครจะฆ่าวิกเตอร์ได้
โอ้โอ้
โอ้โหเยี่ยบอกรอด
ลืมดู
แค่ skill เดียวนะน่ะ
มาช่วยกูบ่นได้ปะ
ตัวอะไรนะตี้
ทันโดมัน โอ้โหเหี้ยทิศสัตว์
กลางก็แหก
ไอ้เหี้ยแอร์ทอกหน้าที่มึงไม่ใช่สปีดพุทตอนนี้มึงกันบ้านก่อน
คือแบบเรามาเล่น
ไม่โสนไม่โสนไม่โสนแล้วจังหวะนี้
เราเล่นไพ่ที่แบบใช้ ulti ฆ่าใครไม่ได้เลยว่ะโคตรเศร้า
เฮ ล
My blood, I mean, my good.
ปล่อยก็ได้นะป้อมนั้นอะ
เออ
ถ้ามึงไม่ได้อินฮีไม่ต้องกลับนะครับ ต้องแลกกันแล้ว แลกไม่ได้ด้วย มันตีอินฮีเว้ยอินฮีเว้ย ถอย
กลับของเราอะ เทเลกลับด้วย
แตกไอ้เหี้ยทันโด
ขอบคุณ
ปตี้กลับบ้านแล้วรีบมาโป๊กไอ้สัตว์เร็วๆ
เอกช็อตอันนั้น
ทำไมเราถึงตายวะ
ฉันจะไม่ลืม
โอ้โหเนี่ยกูจะกันมันยังไงเนี่ย
I never skip breakfast.
สองรถถัง
โอเคบาลอนหมด ไปงัดมังกรทันไหมวะ
อะไร
น็อตให้กูนำก่อนน็อตให้กูนำให้กูนำน็อต
ไลออดเกม ไลออดเกมจับมือ Universal Studio สร้างภาพยนตร์ Mind of the Virtuoso เยี่ยจริงๆค่ายแอนิเมชัน ว้าวดูความแรงนั่นสินัตตี้
โฮโฮแล้วมีข่าวไงเบิร์ดไม่ได้
โอ้ my god โดดไม่ทัน
ตัวนู้นก็ขาวตัวนี้ก็ขาวแถมตัวหนึ่ง25แตกในใจ
คือกูไม่รู้อะตอนเนี้ยว่ากูแบบกูจะต้องออกของกันใครแล้วอะแม่งแรงทุกตัวแล้วตอนเนี้ย sad life อะไอ้เหี้ย
ติ๊กติ๊กไม่ทำอะไรได้เหรอฮะติ๊กหลายรอบแล้วไม่เห็นทำอะไรได้เลย
โอ้โหกูว่าแล้วแอร์ท็อกเซลูด้า
อ่า
ขอเหตุผลว่าทำไมมึงถึงออกเซลูด้าถ้ามึงจะเอามาตี ทันเดอร์นะ ฟังโคตรไม่ make sense เลยเฮีย ที่เอามาดีกว่าเพราะว่าเราปล่อยเขาจบไหม
เออปล่อยจบไปบ้าเนี่ย
ไปเถอะ
Everybody's a critic.
<laughs>
กูว่าแล้วมันต้องพิมพ์อะไรแบบนี้
เพราะมึงไม่ได้เก่งเลยไอ้เหี้ย
สั่งคอมเกมดี
เลนกลางกูกากเพราะมึงไม่ได้เก่งไอ้สัตว์
ๆเล่นบนแล้วก็กลาง
ตี้ขอสไน ขออีกตัวได้เปล่า <laughs>
เออนั่นแหละทันเดอร์เราชอบอ่ะ